แต่พลังสายฟ้านี้น่าจะอ่อนกำลังไปหน่อยนะ คงไม่ถึงกับฆ่าปีศาจปลาพวกนั้นตายหมดหรอก แค่นี้จิบจอยหน้าข้าจะเพิ่มกำลังให้เอง วิชากลืนนภากลืด ข้าจะทำลายสายล่อฟ้าก่อน แล้วก็ใช้พลังกลืนนภาในการเสริมกำลัง เท่านี้พวกปีศาจปลาในทะเลสาบลัวเยียนก็ถูกกำจัดได้อย่างง่ายดาย <laughs> คนฉลาดและกล้าหาญอย่างศิษย์ข้า คงหาเปรียบไม่ได้แล้ว อะไรนะ เจ้ามีพลังสายฟ้าต่อตัวเจ้ามาด้วย ดูท่าทางเจ้าจะต้องบรรลุขั้นได้อีกไม่ช้าแน่ๆ ศิษย์รัก ข้าไม่เคยเห็นใครบรรลุขั้นด้วยท่านี้เลย เจ้านี่เหนือธรรมชาติจริงๆ ลานพิธีโรงเรียนเฉาหวิน ไอ้เย่เย็นนั่นคงไม่กลับมาอีก <laughs> คงกำลังตกระกำลำบากอยู่ที่ไหนสักที่สินะ น่าสงสารจริงๆ แรงแค่คนเดียวจะมาสู้กับพวกข้าที่กำลังคนเยอะแยะได้ยังไงกันล่ะ ข้าต่างหากที่จะต้องเป็นศิษย์เพียงหนึ่งเดียวที่ท่านเกวียนจีหลิวเลือกนะ โอ้จริงสิ นางยังต้องร้องเสียงหมูด้วย อยากเห็นจริงๆว่าจะเป็นยังไง <laughs> ฟุบ เกิดอะไรขึ้น เจ้าเจ็บตรงไหนหรือเปล่า พี่เหยียน เจ้าได้รับบาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า เหยียน เป็นอย่างไรบ้าง อ้าว นี่มันเย่เหยียนนี่นา ดูท่าทางคงหมดแรงไปไม่น้อยแล้วเนี่ย เป็นไงหรือ ได้แก่นปีศาจมาเท่าไหร่ล่ะ ไม่ต้องกังวลไปนะข้าไม่เป็นไรหรอกนะ ก็แค่เสื้อผ้าหลุดลุ่ยไปบ้างเท่านั้นเอง นายยังทำท่าเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีก เอาเถอะ ข้าอยากรู้ว่าตอนที่เจ้าลงโทษ ยังจะกล้านิ่งเฉยอยู่แบบนี้หรือไม่นะ โอ้ เจ้าคงเก็บมาได้เยอะสินะ <laughs> ก็แค่25อันเอง จะต้องประกาศให้คนทั้งโลกรู้เลยหรือเปล่าล่ะ 25อันก็ถือว่าเยอะมากเลยนะ ปกติเก็บได้สัก4อันก็พอใจแล้ว แต่นี่สุดยอดจริงๆเลยแฮะ ที่ผ่านมาไม่มีศิษย์คนไหนในเฉาหวินที่จะเก็บแก่นปีศาจได้มากขนาดนี้เลย เกรงว่านางคงเป็นศิษย์คนแรกของเฉาหวินที่เก็บแก่นปีศาจได้เยอะที่สุดในประวัติศาสตร์เลย เป็นไงล่ะ เห็นแก่นปีศาจที่ข้าเก็บมาแล้ว กลัวจนฉี่ราดไปเลยหรือไง เจ้าแพ้แล้วยังจับบทลงโทษอยู่อีกหรือไม่ จำได้สิ ใครแพ้ต้องร้องเสียงหมูต่อหน้าทุกคน ดี งั้นข้าจะรอชมการแสดงของเจ้าละกัน <laughs> เฮ้ยพี่สาวคนนี้ดวงซวยจริงๆ อยู่ๆไปประนันอะไรกับคนที่ไปหาแก่นปีศาจได้มากที่สุดอย่างนาง นั่นสิ นางต้องร้องเสียงหมูต่อหน้าทุกคนเจ้านะ น่าอายชะมัด ถ้าเป็นข้า ข้าคงขุดหลุมฝังตัวเองไปแล้ว พี่สาวคนนี้ช่างน่าสงสารจริงๆ พี่เหยียน ข้ามีอยู่4 อัน เจ้าเอาของข้าไปเถอะนะ สำหรับข้าจำนวนของแก่นปีศาจไม่ได้มีผลต่ออาจารย์ที่จะเลือกข้าเป็นศิษย์หรอกนะ ข้าได้แก่นปีศาจมา3 อัน เจ้าเอาไปเถอะ ข้ามี4 อัน แต่หากข้าเหยียนไป คะแนนทดสอบครั้งนี้ของข้าก็จะสูญเปล่านะสิ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะ แต่พวกเจ้าไม่ต้องห่วงข้า ข้ามีวิธีจัดการเรื่องนี้อยู่แล้ว พวกเจ้าเก็บแก่นปีศาจของตัวเองไว้เถอะ การทดสอบครั้งนี้สำคัญมาก หมดเวลา ทุกคนจงเข้าแถวรายงานจำนวนแก่นปีศาจที่ตนเองเก็บมาได้1 ชั่วโมงต่อมา คะแนนรวมในการทดสอบครั้งนี้ไม่เลวเลยนะ มีคนหนึ่งได้แก่นปีศาจมากเหนือความคาดหมายของเหล่าศิษย์อาจารย์มาก อีกทั้งยังเก็บแก่นปีศาจได้มากที่สุดในประวัติการของโรงเรียนชอวิน <laughs> ต้องเป็นข้าแน่ๆ <laughs> ได้เวลาประกาศผลสักที ครั้งนี้เชื่อว่าข้าต้องโด่งดังไปทั่วชอวินแน่ <sighs> พวกเราเห็นว่าศิษย์คนนั้นเป็นผู้มีความสามารถ และอาจารย์เกวียนจีหลิวจะยอมรับเป็นศิษย์นับว่าเป็นเกียรติอย่างมากทีเดียว ว้าว ในที่สุดท่านอาจารย์เกวียนจีหลิวก็เปิดรับศิษย์แล้ว อีกทั้งยังเป็นผู้หญิงด้วย น่าตื่นเต้นชะมัด ใช่ นางจะได้อยู่กับอาจารย์เกวียนจีหลิวทุกวี่ทุกเวลาด้วยนะ แค่คิดก็ดีใจจนนอนไม่หลับแล้วล่ะ เฮ้ย เกวียนจีหลิวนี่เสน่ห์แรงจริงๆ ดูสาวๆพวกนั้นสิ วีดวายวีดแวกันใหญ่เลยแหม <laughs> ข้าชื่อเจียซี คารวะท่านอาจารย์เกวียนจีหลิว เจ้าทำอะไรนะ ข้ายังพูดไม่จบเลย เจ้าถือวิสาสะเข้ามาได้ยังไง พวกเจ้ารู้จักมารยาทไหม จิตสำนึกอยู่ไหนกันหมดละ ข้ารีบนะเจ้าค่ะ เวลาใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วแต่ แล้วยังไงล่ะ เดี๋ยวข้าก็จะได้เป็นศิษย์ขององค์ชายเฉินแล้ว ถึงเป็นศิษย์ของอาจารย์ผู้แข็งแกร่งที่สุดของเฉาวิน หากข้าไร้มารยาทแล้วจะทำไม ข้าก็แค่ตื่นเต้นก็เลยลืมไปนะคะ อีกอย่างเดี๋ยวข้าก็จะได้เป็นศิษย์ของอาจารย์เกวียนจีหลิวแล้ว ข้าดีใจจนเผลอทำตัวไม่มีมารยาทน่ะ เรื่องนี้น่าจะเข้าใจกันได้นะ เจ้ากำลังจะบอกว่าเจ้าเป็นศิษย์ของเกวียนจีหลิวงั้นเหรอ เหตุใดข้าจึงไม่รู้เรื่องนี้ <laughs> น่าอึดอัดจัง เป็นไปได้ยังไง ข้ามั่นใจว่าข้าเก็บแก่นปีศาจได้เยอะที่สุดนะ นอกจากข้าจะมีใครที่เหมาะสมจะเป็นศิษย์ของท่านเกวียนจีหลิวอีกได้ล่ะ เกิดอะไรขึ้น สายตาของอาจารย์จัวปู้ฟ้านมีปัญหาหรือไง อันดับหนึ่งต้องเป็นชื่อข้าสิ อยากรู้ไหมว่าที่หนึ่งคือใคร เจ้าค่ะ เช่นนั้นท่านรีบประกาศเถิดนะ อาจารย์จัวปูฟ้าน บัดนี้ข้าจะประกาศนามของผู้ที่รับรางวัลอันดับหนึ่งของการทดสอบครั้งนี้ ข้าควรจะประกาศตั้งนานแล้วล่ะ จะรอตั้งนานทำไมอ่ะ อันดับหนึ่ง ได้แก่ เย่เหยียน ว่าไงนะ เป็นไปไม่ได้ ที่หนึ่งก็จะเป็นข้าสิ เป็นเย่เหยียนไปได้ยังไง พวกเจ้ารู้ไหมข้าเก็บแก่นปีศาจมาได้เท่าไหร่ แล้วเจ้าเก็บมาได้เท่าไหร่ล่ะ25 อัน 25ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะทีเดียว แล้วเจ้าล่ะ เย่เหยียนจะเก็บมาได้เท่าไหร่ ทำไมถึงได้ที่หนึ่ง เย่เหยียนเก็บแก่นปีศาจมาได้125 อัน แก่นปีศาจที่เจ้าเก็บมาก็แค่เศษของนาง เอ๊ะ อะไรนะ125 อันเลยเหรอ ช็อกแป๊บ เป็นไปไม่ได้ เจ้าเก็บแก่นปีศาจมาเยอะขนาดนั้นได้ยังไง นางต้องใช้วิธีทุจริตบางอย่างแน่ ถึงได้แก่นปีศาจมาเยอะขนาดนี้ นางขี้โกง บ้าเอ้ย ข้ามีพวกช่วยเหลือ ยังเก็บมาได้แค่25 อัน นางเย่เหยียนคนเดียวถึงได้เยอะขนาดนั้นได้ยังไงล่ะ นางต้องหาคนมาช่วยแน่ ร้ายกาจนัก เอ๊ะ125 อัน มันเยอะมากจริงๆนะ หรือว่าเย่เหยียนจะโกงจริงๆ ไม่มีทางเป็นไปได้แน่ แต่เราไม่มีหลักฐานนี่นา ก็ตามที่เห็นแหละ ไม่มีทาง พี่เหยียนไม่ทำอะไรแบบนั้นแน่ เท่าที่รู้จักเย่เหยียนมา นางไม่มีทางทำเรื่องเช่นนั้นหรอก ต้องมีการเข้าใจผิดแน่ๆ แก่นปีศาจจำนวนมากขนาดนั้น เป็นไปได้หรือที่นางจะหามาคนเดียวน่ะ โกงเหรอ ใช่เจ้าค่ะ ท่านอาจารย์เกวียนจีหลิว ต้องพิสูจน์ความจริงนะเจ้าค่ะ แก่นปีศาจตั้ง125 อัน ไม่ได้หากันง่ายๆสักหน่อย เย่เหยียนต้องแอบคนเอามาช่วยแน่ๆ การโกงในสนามทดสอบถือว่าผิดกฎของสำนักงาน ท่านต้องลงโทษนางซะนะเจ้าคะ ลงโทษแล้วเจ้าคิดว่า ข้าต้องลงโทษคนโกงอย่างไรล่ะ ให้นางล้างห้องน้ำทั้งหมดในโรงเรียนเฉาวิน และไม่ให้อาจารย์ท่านไหนรับนางเป็นศิษย์ <laughs> ให้นางนี่เป็นล้างห้องน้ำให้เหม็นๆซะ แล้วข้าก็จะได้เป็นศิษย์ของท่านเกวียนจีหลิว แผ่อำนาจไปทั่ว นางนั่นก็ทำได้แค่มองข้าไปทุกที่ทุกอย่าง <laughs> อีกอย่าง นางก็ไม่มีอาจารย์ท่านไหนรับเป็นศิษย์ นางก็ทำได้แค่อยู่อย่างโดดเดี่ยวในโรงเรียนเฉาวินแห่งนี้ <laughs> น่าสนุกจริงๆ เป็นวิธีการที่ดีเลยล่ะ เอาล่ะ ข้าจะให้เจ้าดูว่าเย่เหยียนโกงอย่างที่เจ้าว่าหรือไม่ อาจารย์จัวปู้ฟ่านเรียกภาพของเย่เหยียนออกมาดูสิ ฟิว ตูม ให้ตายเถอะ เย่เหยียนช่างฉลาดนะ นางหาวิธีใช้พลังสายฟ้าในการจัดการพวกปีศาจปลากินคน นั่นสิ เช่นนี้ก็ไม่มีอะไรต้องสงสัยแล้ว ว่าทำไมถึงเก็บแก่นปีศาจได้เยอะขนาดนี้ ทำไมข้าถึงคิดวิธีเช่นนี้ไม่ออกเลยนะ เทียบกับเย่เหยียนแล้วไม่ได้เลยล่ะ ทุกคนเห็นแล้วใช่ไหม เย่เหยียนใช้ความฉลาดหลักแหลมของตนเองทำให้ได้แก่นปีศาจมามากมายขนาดนี้ นางไม่ได้โกง และยังไม่มีศิษย์ใหม่คนไหนในชอวินที่ทำผลงานได้ดีขนาดนี้ ใช่ เย่เหยียนมีความสามารถจริงๆ ไม่แปลกเลยที่จะเป็นท่านศิษย์ของเวียนจีหลิวจับตามอง หากข้าได้นางมาเป็นศิษย์ก็คงจะดี น่าเสียดาย ท่านเกวียนจีหลิวเลือกไปก่อนซะแล้ว นายเกวียนจีหลิวนี่พูดจาดีใช้ได้เลยนะ เจ๋งมาก เป็นไปไม่ได้ เย่เหยียน เจ้าหาแก่นปีศาจมาด้วยตัวเองจริงๆหรือ เจ้าโถ่เว้ย ทุกคนเห็นกันหมดแล้วว่าข้าเก็บแก่นปีศาจมาได้ยังไง หวังว่าเจ้าคงไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะ แล้วเจ้าล่ะ ได้แก่นปีศาจพวกนี้มายังไงล่ะ คือข้า นั่นสิ เจ้าควรแสดงให้คนอื่นเห็นด้วยนะ แก่นปีศาจที่เจ้าก็มาก็ไม่ได้น้อยเลยนี่ มาไม่เป็นไรดีกว่าค่ะ ของข้าไม่ต้องพิสูจน์อะไรหรอกค่ะ แย่แล้ว ถ้าคนอื่นเห็นแล้วก็ ทุกคนจะเห็นไหมว่าข้าโกงน่ะ ข้าเป็นคนยุติธรรมเสมอ อาจารย์ จัวปู่ฟาน เรียกบันทึกของนางมาสิ ฟิว ให้ตายเถอะ นางต่างหากละที่โกง ข้าตามล่าแก่นปีศาจคนเดียวอย่างลำบาก แต่นางกลับจ้างคนมาช่วยเหลือ น่าไม่อาย ตัวเองโกงแล้วยังโทษคนอื่นอีก ถ้าคนอย่างนางได้ที่หนึ่ง การทดสอบครั้งนี้ก็เป็นเรื่องตลกแล้ว ขนาดโกงแล้วยังได้มาแค่25อันเอง เทียบกับเย่เหยียนแล้ว <laughs> ยังไม่ได้เลย หาคนมาเสียตั้งเยอะยังเอาชนะเย่เหยียนไม่ได้ ตลกสิ้นดี